Playlist อ่ะมันหมายถึงหมวดหมู่ของวิดีโอหน้าช่องเราอะว่ามันมีกี่ playlist นะคะ ในจำนวนที่เราสามารถขึ้นมาโชว์บน playlist หน้าช่องเราได้เนี่ย มันจะมีมาโชว์ขึ้นได้ประมาณ 12 playlist เท่านั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆ คนคนหนึ่งเนี่ย ควรจะมีหมวดหมู่ แล้วก็แยกวิดีโออะค่ะ แยกวิดีโอเป็นหมวดหมู่ประมาณ 12 หมวดหมู่นะคะ เคยไหมที่เราจะติดตามใครแล้วอะเราก็คือไปดูหน้าช่องเขาทั้งหมด เราไปดูหน้าช่องเขาทั้งหมดเลยนะ เราไปดูหน้าช่องเขาทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ย ช่องเนี้ยทำอะไรบ้าง ดูไหมลองเอาตัวเองเป็นเกณฑ์สิว่าเราจะกดติดตามหรือกด follower ใครใน YouTube อะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ก็แหละ เวลาเราจะเข้าไปตามเขาอะพอเวลาเราจะเข้าไปตามเขาเราดูเขาทั้งช่องไหมดูไหมครูป้อมดูนะ เวลาจะกดติดตามใครถ้าเกิดว่าช่องนั้นนะมีความแบบหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเราที่เราจะแบบตามดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย จะไปดูเขาทั้งหน้าช่อง นั่นแหละ นั่นแหละก็คือการที่คนเราอะทำหมวดหมู่เอาไว้อะเขามีให้12ก็ทำขึ้น12กำหนดขึ้นไปอะ12หมวดหมู่ด้วยกันที่เราต้องทำค่ะ layout ก็หมายถึงชั้นวาง layout ตามตรงเลยคือชั้นวางหรือการจัดเรียงนะคะหมวดหมู่ให้ขึ้นไปอ่ะแบบไหนบ้าง layout หน้าช่องก็คือเวลาเราเข้าไปช่องใดช่องหนึ่ง เราไปดูหน้าช่องเขาเลยนะว่าเขาทำ layout หรือเปล่า การทำ layout ก็คือเขาเรียง playlist หรือเรียงหมวดหมู่ขึ้นไปอ่ะทุกๆ layout เขาอ่ะมันมีการจัดเรียงไหมเรียนซ้ำๆค่ะ คุณจะเข้าใจโครงสร้างว่าอ๋อ YouTube มันต้องทำอย่างนี้ เพื่อที่จะให้ธีมคอนเซปต์ของช่องมันชัดเจน แล้วมันดูน่าสนใจ แล้วคนดูพอกดเข้ามาใช่ไหม เขาก็อยากที่จะกดติดตาม ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ช่องกดเข้าไปแล้วแบนเนอร์ก็ไม่มีโลโก้ก็งงๆ ชื่อช่องก็ไม่เคลียร์ แถมยังพอกดไปหน้าช่องก็มีแค่วิดีโอแค่อัปโหลดแค่ 4-5 วิดีโอ ทั้งๆที่อัปโหลดวิดีโอไปแล้ว100คลิป แต่ layout คุณไม่จัดก็เท่านั้นน่ะ มันก็ดูคุณแบบว่าเป็นมือใหม่นี่ มีแค่ไม่กี่คลิปเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนดูกับคนทำมันจะมีมุมมองต่างกัน คนดูเนี่ย พอเขาเห็นเขาก็แบบมันน่าสนใจไหมเนี่ยอันนี้คือเรามองของในมุมของคนดูนะคะว่า เวลาที่เราเป็นคนดูเราดูหน้าช่องเนี้ยแล้วเราสนใจเขาไหม ช่องของเขาดึงดูดสายตาเราไหมเราควรจะกดติดตามเขาไหมที่เมื่อกี้ถึงถามไงว่า ถามว่าถ้าเกิดว่าไปดูหน้าช่องเขาแล้วหน้าช่องเขาไม่น่ากดติดตามอ่ะเราจะตามไหมอ่ะแบนเนอร์ไม่ทำโลโก้ไม่ชัดชื่อช่องไม่เคลียร์แล้วแถม layout ก็ไม่จัดอีกทีนี้เสียโอกาส ฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ถ้าอยากเป็นมืออาชีพต้องจัดต้องทำให้ครบตามที่ครูป้อมบอกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะ